เอาละค่ะแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการที่ว่าฝูงชนจะบดบังนะคะน้ำใจของพวกเรากล่องรับบริจาคจะเคลื่อนที่ไปหาพวกท่านเอง เราจะไปถึงที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาราหน้าหล่อหรือว่าอย่างคุณยุ้ยสวยๆเนี่ยนะคะเดินไปถึงพ่อแม่พี่น้องแถวนี้ก็จงรู้ไว้ว่าสายตานั้นมอง กึ่งบังคับนิดหน่อย กึ่งเชิญชวนนิดหน่อยช่วยหยิบกระเป๋าตังค์เนี้ยน้อยๆแล้วก็หยิบแบงค์ออกมาแบงค์ร้อยสองใบนะคะประกอบกับยี่สิบบาทสองใบและเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญ เราได้ทำการ ขอความร่วมมือท่านไกลๆแล้ว คือจริงๆแล้วช่วยกันนะคะดาราเขาก็ไม่อยากจะให้เดินกันเข้ามาเนี่ยนะคะเดี๋ยวบางทีจะไม่รู้ไม่เห็นจะมีทั้งเสื้อเดี๋ยวจะเดินไปกล่องรับบริจาคก็จะเดินตามไปนะคะหมุนเวียนกันในห้างนั่นแหละนะคะ เอาเรามาอยู่ท่ามกลางดงรถหรูเดี๋ยวคนจะไม่กล้าเดินไม่ใช่นะคะไม่ใช่ เรายังตั้งใจอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะก็ต้องบอกว่าทีมงานของเรา ลงพื้นที่กันมาเหนื่อยมากก็จะบอกว่าทีมงานของเราบางคนนี่เป็นโรคฉี่หนูด้วยนะประเด็นเด็ดเจ็ดสีเนี่ยนะคะ คุณชนะชัยซึ่งวันนี้ไม่ได้มาร่วมงานไปลงพื้นที่คือแบบลุยมากนะคะไปนอนกับชาวบ้านไปขูดกับชาวบ้านเพื่อไปเอาชีวิตจริงๆความเดือดร้อนจริงๆเป็นฉี่หนูเกือบตายเหมือนกันแต่ก็หายในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบ้านใครมีน้ำปริ่มๆเริ่มจะท่วมแล้วเนี่ยขาเราเท้าเราเราไม่แน่ใจว่ามีบาดแผลหรือเปล่าใส่รองเท้าบูทค่ะหาไม่ได้จริงถุงดำเลยค่ะใกล้ตัวหยิบมาแล้วก็ผูกมันไว้อย่าให้สิ่งสกปรกมันเข้านะคะถุงดำก็จำเป็นเหมือน